สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับว่าใครที่สั่ง โอ บี ดี ทู ไปหรือว่าคิดว่าจะสั่ง โอ บี ดี ทู มาติดตั้งเองนะ อันนี้ก็แนะนำเป็น guideline แล้วกันนะครับ จะได้ไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะติดตั้งยากไหมหรือว่ามันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวมามาดูก่อนแล้วกันรถของ Sky Active จะเป็นคล้ายๆกันหมดนะฮะอ่ะ มันจะมีตำแหน่งที่เราเนี่ยจะต้องเปิดฝากระโปรงกันทุกคันก็คือบริเวณนี้ ไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็กซ์ สาม Mazda สาม Mazda สอง ซี เอ็กซ์ ห้า เหมือนกันหมด บริเวณนี้สังเกตนะครับ จุดที่เราเปิดเนี่ยอยู่ใต้พวงมาลัยตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะคุณจะเห็นว่า มันจะมีปลั๊กแบบนี้อ่ะผมถ่ายมุมนี้ให้ดูนะ นี่มันอยู่ข้างในนี้ นะครับ มันมีให้อยู่มุมนี้ เสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาคุณซื้อมาเนี่ยในชุดคิดเนี่ยเขาจะมีสายมาให้ นะครับ แล้วมันจะมีปลั๊กแบบเนี้ยเป็นรูปคางหมู เห็นไหมแล้วก็ที่รถเนี่ยเป็นไง มันก็เป็นคางหมูแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะไม่มีทางเสียบผิด นะฮะ คุณก็แค่เสียบตัวนี้เข้าไป ด้านนี้เสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบไปปุ๊บ อ่ะ เรียบร้อย แต่โน้ตไว้นิดนึงใครดูถึงขั้นตอนนี้ การที่จะติดตั้ง โอ บี ดี ทู คุณจะต้องสตาร์ทรถก่อนนะครับ ติดเครื่องก่อนแล้วค่อยเสียบปลั๊ก อันนี้ผมเสียบให้ดูเฉยๆ ก็คือคุณเดินสายรอไว้ก่อน พอพร้อมปุ๊บสตาร์ทรถ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ พอเสียบปลั๊กปุ๊บ แล้ว ก็เซตตามปกติ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวผมให้ดู สายเนี่ยมันก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อที่บางคนกังวลนะครับ การที่เก็บสายเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไป ถ้าจะทำเองนะ ถ้าจะทำเองหนึ่ง เนี่ยคุณถอด panel ตรงนี้ มุมขวามือเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นชิ้นเนี่ย ผมจะ ให้ดูคร่าวๆนะ เนี่ยชิ้นนี้เอาออกมานะครับ ถ้าคุณเอาออกมาได้ คุณจะร้อยสาย บริเวณมุมนี้ลงไปได้ มันก็จะเก็บสร้างความเรียบร้อยได้ แต่ในกรณีที่ลูกค้าไม่ได้ซีเรียสบางคนเนี่ยเขาจะเดินเลาะมาตรงนี้เลย แล้วก็ลงซอกนี้ เนี่ยคุณสามารถดึงยางมาตรงๆนี้ได้เลย แล้วก็เหน็บไว้ตรงนี้ก็ได้ เนี่ยเหน็บตรงนี้ไล่ลงไปเรื่อยๆเนี่ยครับ แล้วก็มาสอดเข้าข้างล่างนี้แล้วก็เข้าไปใต้นี้ ทีนี้สายเนี่ยพอเข้าไปเสร็จเนี่ย cable tie คุณอาจจะไม่มี เอาแบบบ้าน หรือ ลวดที่เขาให้มาในชุดเนี่ยพันไว้ก็ได้นะครับ นะ แล้วพอมาเจอช่างเจออะไรเนี่ยเราค่อยให้เขาเก็บสายไฟให้ก็ได้ เนี่ย เนี่ยผมถ่ายให้ดูแบบนี้เลยนะ นี่นะครับ สายไฟที่เก็บของคันนี้จะอยู่ตรงนี้ นี่ผมมัดไว้ตรงนี้ เกาะไว้กับอะไร นี่ที่เปิดฝากระโปรง ตรงนี้เป็นเคเบิล มันไม่ร่วงลงไปอยู่แล้ว ที่ต้องทำอย่างนี้เพราะอะไร บางทีเนี่ย คุณอาจจะไปเข้าศูนย์เนี่ย บางทีเช็คระยะเนี่ยเขาดึงออกเลย เขาดึงออกปึ้งสายห้อยลงไปอย่างนี้ไม่เป็นไรครับมันไม่ถึงคันเร่งเห็นไหมฮะ ผมทำไว้สั้นๆขออภัยนะไม่ใส่รองเท้าเนี่ยเนี่ยไม่โดนเห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่าคุณห้อยสายลงมามันไปเหยียบโดนมันก็ อาจจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เวลาที่ ไปเข้าศูนย์เขาดึงออกแล้วเรากลับมามันแปลกๆติดเครื่องเหมือนเดิมครับนะครับแล้วค่อยเสียบดึงปลั๊กออกก่อน ดึงปลั๊กเสร็จติดเครื่องใหม่ปุ๊บสมมติติดเครื่องกดสตาร์ทเสียบคืนเข้าไป ตึ๊บนี่ได้ยินเสียงไหมตัวนี้มันก็จะทำงานแล้วดังติ๊ด ทำงานแล้ว นะฮะแต่ว่าพอคุณทำแบบนี้อย่างคันนี้ยังไม่ติดเครื่องแล้วเสียบอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาในบางคันคือดับเครื่องแล้วจอไม่ดับ ถ้าใครที่ติดตั้ง โอ บี ดี ทู แล้วคุณดับเครื่องแล้วจอไม่ดับสำหรับ Mazda Sky ผมแนะนำนะครับ คุณลองดึงออกก่อนนะครับแล้วดับเครื่องสตาร์ทเครื่องใหม่ พอสตาร์ทเสร็จปุ๊บนะครับเราค่อยเสียบนะฮะ อย่างอันนี้เป็นรุ่นของที่ร้านที่เอามาจำหน่ายนะครับย้ำนะครับว่าแพงกว่าใน Shopee Lazada นะครับแต่ลูกค้าก็ยังสั่งกันก็จัดไปนะครับคันนี้เป็นโปรสุดท้ายละของของ ที่เราสั่งมาล็อตนี้ของที่สั่งมาล็อตแรกหมดพอดีเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมมันดับไปเองละเนี่ยเครื่องเพราะว่า ระบบมันมันไม่ตรงกันนะฮะมันยังเขาเรียกอะไรมันยังอ่านไม่ได้ ทีนี้เนี่ยอ่ะหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ กดเข้าไปด้านหลังเนี่ยจะเป็นยังไงรุ่นที่เราขายลูกค้า จะเป็นปุ่มอย่างนี้เห็นไหมฮะนี่ปุ่มตรงนี้นี่ผลักได้ดูนะครับ นะฮะอ่ะผมขออนุญาตนี่นี่เห็นไหมเลื่อนเลื่อนซ้าย เลื่อนขวาเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาแล้วก็กดเข้าไปตรงกลางเคาะเหมือน enter นี่ถ้าคุณกดค้าง ตรงๆมันจะเป็น escape หรือ อี เอส ซี นะครับก็คือเป็นเมนูเมนูกดออกอ่ะสมมุติอันเนี้ยเราจะเข้าคำว่า return เราแค่เคาะครับหนึ่งทีสั้นๆเนี่ยออกแล้วแต่ถ้าเกิดคุณกดโฮค้างหรือว่ากดแช่มันจะเปลี่ยนหน้า อ่ะโทษทีครับกดธรรมดาเฉยอันนี้จะเปลี่ยนหน้าวน นี่ แต่ถ้าเกิดต้องการเข้าเมนูกดค้างครับ จะเข้ามาหน้านี้เวลาคุณเจอโค้ดนี่คุณเลื่อนเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนี่ยเห็นนะเขานี่ที่นิ้วผมจะเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยผมเขี่ยไปเขี่ยมาเนี่ย เนี่ยคุณก็กดเคาะเข้าไปก็เป็น โอ บี ดี Diagnose นะครับตัวนี้ก็เลื่อนมาที่คำว่าสแกนเนี่ยสแกนได้ ว่าเจอโค้ดอะไรมีปัญหา นะฮะตอนนี้น้องเขาใส่ขั้วแบตแล้วเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ คันนี้ไฟน่าจะโชว์ตอนนี้ นะฮะอ่ะ เรียบร้อยนะครับไฟมันน่าจะโชว์ในระบบแล้วล่ะเพราะว่า ปลั๊กมันยังเสียบไม่หมดนะฮะเขากำลัง service งานอยู่ด้านหน้านี่นี่นี่น้องเขาทำอยู่นะฮะ อ่ะไฟมันก็จะดับนิดนึงนะครับของจริงไม่ดับ นะเพราะว่าอันนี้เนี่ยมัน ยังไม่สมบูรณ์อ่ะอันนี้ผมเคาะเข้าไป ลองซิเจอป่ะ ไม่เจอเครื่องไม่ติดนะ น้าติดเครื่องได้ไหม ได้แล้วเหรอ อ่ะเดี๋ยวลองเลย ดูนะครับ สตาร์ท นะครับอ่ะผมเอาใหม่เลยเริ่มใหม่เลยนะ ดับเครื่องสมมุติว่าคุณเสียบ ไม่เสียบนะครับ นะติดเครื่องนะครับ ติดเครื่องเรียบร้อยปุ๊บทำไงต่อ ร้อนก็เปิดแอร์ครับ <laughs> คราวนี้เราก็เสียบสายครับ นี่นะครับ ไม่ธรรมดาครับหน้าจอก็ดังติดละ พร้อมทำงานละ นะครับ ก็ให้เขาอ่านระบบไปแป๊บหนึ่งก่อนนะฮะ นี่เห็นไหมมันจะช้ากว่ารอบแรกเห็นไหมแต่ โอ บี ดี ทู ตัวนี้รุ่นที่เราสั่งมาเนี่ยทำงานค่อนข้างจะไวนะครับ ก็คือนี่ครั้งแรกมันก็จะ connecting เพื่อเพื่อเลือกซอฟต์แวร์เนี่ยว่าเป็นตัวไหนเวอร์ชันไหนเห็นไหมแล้วก็เลือกภาษาแต่ตัวนี้มันไม่มีภาษาไทยหรอกมันมีภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาไต้หวัน นะกด enter ไปเลยนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับลูกค้าติดเองได้ นะครับทีนี้ น็อตดึงปลั๊ก แอร์ โฟร์ ออกให้หน่อย อ่านี่นะครับเดี๋ยวผมจะสร้างสถานการณ์สมมุติว่าช่างเป้ดึงปุ๊บ ดึงยัง อ่ามาแล้วนี่เห็นไหม อ้าว ตอนนี้อย่าเพิ่งเสียบนะอ่าดูนะครับสมมุติวันนี้คุณขับรถไปไฟมันขึ้นแบบนี้ทำไง เมนูคุณกดค้างครับ เลื่อนมาที่คำว่า โอ บี ดี Diagnose นะฮะกดเคาะไปหนึ่งทีไปกดคำว่าสแกน ขึ้นมาแล้วนะครับ พี ศูนย์หนึ่งหนึ่งสาม อย่างเงี้ย คุณเจอ พี ศูนย์หนึ่งหนึ่งสาม ทำไง อ่ะถ่ายรูปครับเก็บไว้ให้ช่างดูถ้าเราทำเองไม่ได้แล้วก็เคาะไปอีกหนึ่งทีคุณกดคำว่า clean หรือ clear ดูก่อนสิ สมมุติว่าลองเคลียร์ดู อ่ะเคลียร์ไปปั๊บ นะครับ นี่ถ้าเซ็นเซอร์มันเสียเห็นไหมเคลียร์ไปมันก็จะไม่หายอ่ะสมมุติว่าเปลี่ยนเซ็นเซอร์ใหม่ละช่างเป้เสียบให้หน่อย นะครับอ่ะตัวนี้สมมุติว่าเซ็นเซอร์มันเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว หรือมันเออมันเออเฉยๆอ่ะกดสแกนดูทีซิเจอไหมอันนี้เป็นโค้ดที่ค้างนะครับเขาเสียบปลั๊กคืนไปแล้ว อ่ะไฟมันยังกระพริบอยู่นะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะ สแกนนะครับอ่ะไปที่คลีนนะครับ ดูครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะฮะหายแล้วส่วนล้อถลายพวกนี้เดี๋ยวไปวิ่งแป๊บหนึ่งพอดีรถมันจอดอยู่นะครับก็จะไม่มีโค้ดแล้วนี่ นะครับอ่ะลองสแกนอีกทีหนึ่งเลื่อนขึ้นมา โอ บี ดี Diagnose นะครับ สแกนยังมีอยู่ไหมไม่มีแล้วเห็นไหมครับ No ดี ที ซี นะครับนี่อันนี้ก็คือการใช้งานของเขาไม่ยาก แล้วในกล่องมีคู่มือภาษาไทยให้นะครับตัวนี้ไฟสีพวกนี้เซตได้หมดนะครับนะเดี๋ยวผมลองเล่นคร่าวๆให้คุณจะชอบหน้าตาแบบนี้ ก็ความเร็วอยู่ข้างบนวัดโวลต์อยู่ตรงนี้อันนี้รอบเครื่องยนต์สมมุติคุณอยากเปลี่ยน คุณเปลี่ยนข้างขวา คุณสไลด์มาข้างขวาที่นิ้วมาข้างขวานี้ นี่เห็นไหม ผมสไลด์ขวาป่ะ อันนี้เป็นระยะกิโล สไลด์ไปอีก เป็นเวลา เวลาที่ขับมา อันนี้ระยะทาง distance นะครับ เนี่ย engine coolant temp นี่ หกสิบสาม สมมุติผมอยากเปลี่ยนข้างซ้าย ผมผลักไปข้างซ้ายที่นิ้วดูนะครับ เห็นไหมผมผลักไปข้างนู้น นี่ ศูนย์จุดห้า ลิตร รอบเครื่องยนต์ เวลา นะครับ ระยะทาง อ่า สมมุติว่า เอาเป็น coolant ทั้งคู่ก่อนหน้านี้ อ่ะ เราไม่ชอบหน้านี้ เรากดเคาะตรงๆเข้ามานะครับ เคาะเข้าไปตรงๆนะครับ ตึกตรงๆ นี่ เปลี่ยนเป็นหน้านี้ เผื่อบางคนชอบแนวนี้ ไม่ชอบเคาะอีก เป็นแบบนี้ได้ไหม แล้วเลื่อนเปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้หมด ตัวล่างจะเอาเป็นอะไร บางคนบอกฉันดูแค่น้ำก็พอ อ่ะ อย่างนี้ดูง่าย นะครับ หรือ จะเป็นความเร็วอย่างเดียว เอาไว้ดูเวลาขับรถอย่างเงี้ย ไม่อยากเหลือบลงมามอง ก็เดี๋ยวเราจะติดไว้มุมนี้ก็มองได้ความเร็วนะฮะ แล้วก็อีกอันนึง นี่ อันนี้เป็นตารางที่ดูได้ค่อนข้างจะกว้างสุด นะครับ มี coolant มีโวลต์นะ แล้วก็มีเวลาในการเดินทาง ทีนี้ เดี๋ยวถ้าผมเปลี่ยนข้างขวาแล้วกัน นี่ เป็นระยะกิโลที่วิ่งไปนะครับ แล้วก็มี oil temp หน้านี้จะหน้าพิเศษ ก็คือจะดู oil temp ได้ ก็คือดูอุณหภูมิของน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็เป็นประโยชน์เหมือนกัน แล้วก็ มีอีกตัวหนึ่งที่ดู เอ เอฟ นี่อาจจะไม่ได้ดูในดีเซลนะฮะ แมป อ่า ตัวนี้เนี่ยเป็น manifold pressure ก็คือแรงดันในท่อร่วมนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ แปด พี เอส ไอ ในรอบเดินเบา ซึ่งมันเอาไว้ดูอะไร คุณไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าเลขมันจะเท่าไหร่ คุณจำไว้ว่าตอนที่ติดตั้งมาเนี่ย ตอนรถปกติเนี่ย มันวิ่งแบบนี้ ขับไปตัวเลขขึ้นเท่าไหร่ จำไว้นิดนึงว่า เฮ้ย มันขึ้นไปสูงสุด สมมุติ ยี่สิบ ยี่สิบ เอ๊ะ อยู่ๆ วันนี้ทำไมรถขับยังไงก็ไม่มีถึง ยี่สิบ อย่างเงี้ยแปลว่าอะไรครับ แปลว่าระบบอัดอากาศหรือเทอร์โบอาจจะมีปัญหาก็ได้นะ ก็จะได้บอกช่างเขาได้นะครับ อ่า อย่างตัวเนี้ยมันเป็น ที ซี พี อ่ะ ย่อมาจาก Turbo Charger Pressure แต่ว่า บอกตรงๆว่าตัวเนี้ยมันเป็นรุ่นถูก ข-ข้อมูลตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ได้วัดออกมาเป๊ะ นะครับ เพราะว่าก็ตามราคาต้องบอกอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าคงไม่ได้ใช้ตัวนี้ผมแนะนำว่าไม่ต้องไปดูมัน นะครับ อ่า โวลต์เนี่ยดูแน่นอนอยู่แล้ว ซึ่งถ้ารถทั่วไปดูหน้านี้ แนะนำว่าโวลต์ดูไว้ ดู ถ้าไม่ตัวนี้ไม่เป็นโวลต์ก็เป็น oil temp ที่ผมแนะนำนะครับ นะ อ่า อย่างอื่นก็คงไม่ได้ดูอะไรเท่าไหร่ เนี่ยคุณจะเปลี่ยนข้างซ้ายก็ได้ ทีนี้มันจะมีอะไรที่เซตต้องเซตอีกซื้อไปแล้ว ตัวนี้ speed test ลองได้ศูนย์ถึงร้อยคุณกดปุ๊บคุณออกรถไปเลยมันจะจับ แล้วก็บอกเองว่าที่ สี่ร้อย เมตรใช้เวลากี่วินาที เมื่อวานลองไปกับช่างบีช่างมอส นั่ง สามคนเสียงห้าดีเซลอยู่ที่ประมาณ สิบ วิปลายๆไม่ถึง สิบเอ็ด เร็วไหมล่ะ นะครับ ทีนี้เรามาลองในส่วนของการเนี่ยเห็นไหมอันนี้ดูเป็น ดี ที ซี ก็เลื่อน คล้ายๆเครื่องของผม แต่มันดูได้ไม่เยอะหมดนะ แต่ก็พอแล้วครับ ราคาเท่านี้ แล้วก็ลูกค้าดูเยอะไปก็งงเชื่อผม เพราะว่าเราไม่ได้จำเป็นต้องดูขนาดนั้น ทีนี้เราต้องไปดูอะไร setting นี่ลูกค้าดูครับภาษาเสียง speed alarm อ่าอันนี้ต้องตั้งเพราะว่า มากับเครื่องเนี่ยร้อยห้าสิบ บางคนขับเร็วเดี๋ยวรำคาญอ่ะสมมุติว่า เนี่ยผมก็เลื่อนค้างเนี่ยเลื่อนนะสไลด์ค้าง มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับอ่ะมันได้ถึงสองร้อยถ้าผมจำไม่ผิด อ่าแต่บางคนอาจจะเอาไว้เตือนขับเกินก็ได้ร้อยยี่สิบแต่ผมจะขี้รำคาญผมก็ไม่เอาแต่นี่ตั้งสองร้อยไปเลยนะครับ coolant ร้อยยี่สิบสูงไปเลื่อนกลับ นะครับเนี่ยสไลด์ไปทางซ้ายนะครับกลับมันก็จะลดลง ตัวนี้เอาสักร้อยห้าแล้วกันให้มันร้องจะได้รู้ตัวก่อน รอบเครื่องยนต์ หกพัน ไม่เป็นไร แบตเตอรี่อ่ะ สิบจุดห้า ต่ำไปหน่อยเตือนสักสิบเอ็ดแล้วกันเมื่อไหร่ก็ตามวนถึงสิบเอ็ดมันจะร้องนะครับ Speed Adjust ก็จะเป็นเรื่องของค่าความเร็วเช่นคุณเห็นว่าในเข็มมันเท่านี้ ตรงนี้เท่านี้วิธีถ้าเป็นผมผมจะเปิด Google Map แล้วก็จับความเร็วจาก จี พี เอส นะครับแล้วก็ดูเพราะว่าหน้าจอรถเรามันก็ไม่ตรงหรอกแล้วเราอาจจะเซตตัวนี้มัน calibrate ได้ก็คือ คุณปรับชดเชยเนี่ย ร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะบอกเฮ้ยมันอ่อนไปลดลงเลยเหลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย นะครับตัวเลขมันก็จะขึ้นช้าลง นะครับมันก็เป็นการตั้งมาให้นะฮะอันนี้ละกัน Engine Size นี่อ่านี่ สองจุดสอง นะครับ มีไหมอ่ะ สองจุดสอง มี นะอันนี้ปรับปรับพวก การสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเอาไว้ดูหน่วยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้มีใครดูตรงนี้หรอก สี เมื่อกี้เบอร์หนึ่งตัวหนังสือผมจำไม่ได้เดี๋ยวขอไปเล่นก่อนแต่ว่า เนี่ยคุณเคาะเข้าไปปุ๊บคุณเปลี่ยนเห็นไหมแดง ส้มเหลืองเขียวน้ำเงินฟ้าอ่ะสมมติเอาสีฟ้าไอซ์บลูอ่ะ นี่ผมจะเลือกอ่ะสีเหลืองผมชอบนี้สีเหลืองอ่ะเอาขาวซะหน่อยไหม อ่ะขาวครบแล้วอ่ะกดออกมาหน้าจอเห็นไหมหน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็นอีกสีอีกอารมณ์หนึ่ง อ่าตัวนี้ก็เลื่อนเนี่ยอันนี้จริงๆผมว่าหน้านี้ก็ดูง่ายนะครับ โอเคก็น่าจะได้ข้อมูล เบื้องต้นประมาณหนึ่งแล้วนะครับใครที่สั่งรุ่นนี้ไปเล่นส่วนใครที่ซื้อไปหาติดเองก็ อยากจะดูการเดินสายอ่ะเดี๋ยวผมต่อให้นิดนึงว่า คุณควรจะเซตอะไรยังไงแล้วก็ดูสายยังไงเนอะอ่ะเวลาติดตั้งสายขึ้นมานะครับ ร้อยลงไปตรงนี้นะครับแล้วก็ให้มันโผล่ไปข้างล่างเนี่ยแล้วก็เก็บเข้าไปทีนี้ ไอ้พาเนลตรงเนี้ย มันจะมีตุ่มอยู่ข้างใน หนึ่ง สอง สามเสียบลงไปข้างล่าง เวลาผมจะใส่คืนนะครับ มันอาจจะไม่ถนัดนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไร นี่ผมจะเสียบเข้าไปแบบนี้ นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นแอร์แบ็กนะครับ เวลาเก็บสายอะไรควรจะสายอยู่ข้างหลังแอร์แบ็กจำไว้นะครับหลังก็คืออยู่ฝั่งเหล็กนะฮะอย่าอย่ายื่นมาข้างหน้านะครับ นะเวลาเป็นม่านม่านแอร์แบ็กมันทำงานเนี่ยมันจะได้ไม่เกะกะโดนสายออกมานะครับ นะนี่พอเสียบเข้าไปเสร็จเสียบลงไปก่อนมันก็จะสนิทเห็นไหม เวลาใช้งานจริงก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะติดกาวสองหน้าแล้วก็วางนะครับในชุดเขามีให้ก็อาจจะวางไว้ประมาณนี้ ลูกค้าจะได้ขับง่ายนะครับแล้วก็เอื้อมมือไปเนี่ยมันก็ไปเกี่ยวข้างหลังก็ได้ ทีนี้ข้างบน ตรงนี้ไม่เคยถ่ายเยอะขนาดนี้นะเนี่ยแต่ว่าไม่เป็นไรทีเดียวครับปล่อยของ นะฮะเพราะว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดบางคนใช้รถ ชั่วโมงนี้อ่ะบางคนอยากประหยัดติดตั้งเองก็ลองดูนะครับมาที่ร้านก็แพงกว่าบอกตรงๆนี่มันจะมีสายตรงนี้เห็นไหมฮะเป็นรูตรงนี้นี่นี่เป็นวงรี ตรงนี้เป็นวงรีเนี่ยเนี่ย เราก็สอดให้มันเข้าให้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งไว้นิดนึง เพราะว่า มันใช้สองมือไม่ได้ไอ้มือเดียวไม่ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมตั้งให้ดู นะฮะก็พยายามให้ข้อมูลมากที่สุดเท่าที่จะให้ได้นะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะมุมนี้แล้วกันอาจจะไม่เห็นขออภัยเคลียร์งานก่อน นะฮะ ผมก็ทำมือเดียวเนี่ยแหละครับใช้มือเปล่าเนี่ยฮะ ดับเครื่องไหมน็อต ดับป่ะ อ่าโอเค อ่าโอเคนะครับผมคล้องเข้าไปแล้วสายจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ อ่ะเปิดไฟให้ นะครับนี่นะเข้าไปแล้วเห็นไหม นะครับพอเข้าไปแล้วทำไงตบเลยครับอุ้งมือนะครับสันมือเล็งตรงนี้ให้ตรงนะครับมันจะมีเขี้ยว นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขี้ยวตรงนี้เอาให้ตรงกับในรู นะครับ นี่ครับ ทุบเลยนะครับไม่ต้องกลัวพังนะครับ อ่ะเนี่ยมันสนิทแล้วนะฮะดูจากแนวตรงนี้ก็ได้นะครับมันจะสนิทนะฮะ แล้วก็กระดูกงูก็ลูดกลับเข้าไปเลยนะครับ นะ นี่ คลิปนี้ออกไปก็ พ่อค้าก็ลำบากแล้ว ติดตั้งเนี่ยเขาก็คิดสตรงสตังค์ได้มันก็เรื่องปกตินะครับดูที่ครับ นี่ครับเหงื่อออกครับนะครับเหงื่อออกต้องได้ตังค์นะฮะ <laughs> โอเคเรียบร้อยนะครับเก็บสาย ก็เรียบร้อยในชุด เขาจะมีแป้นมาให้อันนี้เป็นกาวก็เดี๋ยวเราจะติด แล้วก็แปะตามชอบหรือว่าบางคนจะเอาสายมาออกมุมนี้ดึงขึ้นมาแปะไว้ตรงนี้หรือบางคนไม่แปะตรงนั้นเอาสายร้อยมานะครับมาเก็บอยู่ตรงคอพวงมาลัยตรงนี้ก็วางได้เนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้ก็สวย นะครับนะอันนี้ก็แล้วแต่ชอบก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ทำมาฝากสำหรับลูกค้าที่สนใจหรือว่าบางคนที่ติดตามเพจแล้วสั่งเองใน Shopee Lazada มาติดคุณก็น่าจะพอได้ไอเดียแล้วนะครับว่ามันทำเองได้นะครับอุปกรณ์ก็มี cable tie เล็กๆกรรไกรหรือคีมตัดทั้งนิดนึงนะครับแล้วก็เดินสายอาจจะเจ็บมือล้วงๆเข้าไปหน่อยถ้าทำไม่ได้ก็เดินสายหยาบๆไว้ก่อนแบบนี้นะครับเนี่ยเดินอ้อมข้างนอกเงี้ยเดินลอยเลย ช่างมันใช้งานไปก่อนมีโอกาสแล้วค่อยให้ช่างเขาติดตั้งให้นะครับ ก็ถ้าชอบก็ติดตามเพจเราไว้แล้วกันแล้วเดี๋ยวโปรโมชั่นดีๆจะออกมาเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนถ้าใครที่สนใจก็โปรโมชั่นของเมื่อวานก็จบไปแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะลงราคาไว้ให้แล้วกันนะครับใครอยู่ต่างจังหวัดสั่งเดี๋ยวส่งให้ได้นะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันในตอนต่อไปบ๊ายบายครับสวัสดีครับ